เอาละครับ <coughs> สรุปศึก RAW นะฮะประจำวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับ วันนี้เราปล้ำกันที่ฮุสตัน ฮุสตันเท็กซัสนะฮะก็ เป็นเมืองเมืองนึงแหละ แต่เมืองใหญ่หน่อยผมรู้จักก็เพราะว่าเป็นทีมบาสเกตบอลนะฮุสตันล็อกเก็ตนะ มากันที่นี่เลยนะครับ เปิดมาก็หาตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่า แก๊ง Judgment Day นะฮะ ลงจากรถเนี่ยขับโดยไอ้ดอมเนี่ยนะ ดอมก็กำลังจะเอาส่งกุญแจให้กับเด็กรับรถแหละปรากฏ อ้าว เด็กรับรถหน้าคุ้นๆ AJ ฮะ AJ <laughs> ไปแต่งเป็นเด็กรับรถครับ โอ้โห มีถามเนี่ยเป็นไงครับสุขภาพท่านเป็นไงบ้าง ไอ้ดอมบอกอย่ามายุ่งกับกู เลิกยุ่งกับกูได้แล้ว อะไรอย่างงี้ <coughs> คือมาถึงก็ฮาเลยนะ แล้ววันนี้ AJ นี่ top form นะผมบอกเลย AJ top form จะจัดนะฮะ เสร็จปุ๊บ <laughs> ทางนี้ปุ๊บ มาเป็นพี่พังนะครับ พี่พังเราก็ออกมาพูดนะว่า เขากลับมาที่ WWE ในครั้งนี้เนี่ยเขามีเป้าหมายอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกเนี่ยสำเร็จไปแล้วนะก็คือการได้เป็นคู่เอก wrestlamania นะฮะ อย่างที่ 2 ก็คือเขาจะกลับมาเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ เขาก็ได้โอกาสแล้วเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเขาปล้ำใน Gauntlet Match นะและเขาเป็นผู้ชนะ นะครับได้ไปเจอกับกุนเทอร์ใน SummerSlam นะครับ ซึ่ง เขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับว่ากุนเทอร์เนี่ยเป็น นักมวยปล้ำที่ best in the world คนหนึ่งเลยเช่นกัน ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยเช่นกัน ซึ่ง เขาก็ยอมเขาบอกเลยว่า เขามีเวลาเพียงแค่ 2 อาทิตย์ในการเตรียมตัวเจอกับกุนเทอร์ ซึ่งสำหรับเขาเนี่ยมันถือว่าน้อย แต่พอมานั่งคิดว่า เฮ้ย ตลอดชีวิตกูเนี่ย กูก็ทำอย่างนี้มาตลอดไม่ใช่เหรอวะดังนั้นแล้วก็ ขอกำลังใจจากแฟนๆนะครับ คือถ้าตราบใดที่แฟนๆในสนาม แฟนๆใน ทีวีในโซเชียลอะไรเนี่ย ยังคงกูเสียงร้องเชียร์เขาอยู่เหมือนที่ผ่านมา เขาสัญญาว่าเขาจะใส่สุดสุดปอดใส่สุด max นะฮะเต็มที่ในการสู้กับกุนเทอร์ และเขาก็มั่นใจว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เหมือนกับ ผู้ท้าชิงคนอื่น ๆ ที่กุนเทอร์เคยเจอ พูดพาดพิงแบบนี้ปุ๊บ ท่านนายพลแล้วก็ออกมาเลยนะฮะ หลักๆ ท่านนายพลก็บอกว่า พี่พังเนี่ย เรียกตัวเองเรียกฉายาตัวเองว่า best in the world เนี่ย แปลว่า คุณก็มีอีโก้เหมือนกัน อีโก้คือความมั่นใจ ฉันก็มีอีโก้แห่งความมั่นใจเหมือนกันนะ แต่อีโก้ของนายเนี่ยพัง มันเป็นอีโก้ที่มันโนขึ้นมา นึกจะตั้งแล้วก็ตั้ง ไม่ได้มีความจริงเปรียบเทียบ ไม่เหมือนกับฉัน อีโก้ของฉันเกิดจาก result นี่การแข่งขัน นะ ผลของการแข่งขัน มันเลยเป็นอีโก้ของฉันขึ้นมา ดังนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะได้เห็นดีกันว่าใครคือ best in the world กันแน่ ยังไงก็ตามเนี่ย best in the world ของแท้เนี่ย มันจะต้องมีแชมป์ประดับที่เอวเว้ย แล้วเขาก็ โชว์เข็มขัดอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็บอกเลยว่าใน Summer Slam เนี่ย เขาจะเล่นงานพังเอาให้หมอบเลย เอาให้ถึงขั้นที่ว่าตื่นขึ้นมาแล้วแบบ เอ้า กูแพ้แล้วเหรออะไรแบบนี้คือ ก็พูดง่ายๆ มาข่มมาอะไรอย่างนี้มาปะทะฝีปากกันเล็กๆน้อยๆนะอะไรแบบนี้เป็นการปูนะปูไปยัง Summer Slam นะครับอ่ะจบตรงนี้เสร็จปุ๊บก็มาต่อกันที่มวยปล้ำคู่แรกนะ ก็เป็นเชมัสนะครับ เอาชนะทางด้านของรูเซฟไปได้ครับ ก็หลักๆก็คือรูเซฟเนี่ยจะโกงอีกแล้วจะถอดนวมเนี่ยจะใช้นวมเหล็กให้เป็นประโยชน์แล้วปรากฏว่าสุดท้ายโดนเชมัส เอาหน้าไปฟาดกับนวมแล้วก็ใส่ Brogue Kick จับกดนับ 3 ได้เป็นที่เรียบร้อยนี่ประมาณนี้นะ แล้วก็มาคู่ต่อมาครับ เป็นการปล้ำ tag team นะ สามเส้าหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งนะครับ LWO Creed Brothers และ New Day นะครับ ซึ่งตอนแรกผมพูดตรงๆ ผมยังนั่งคิดเลยจะ New Day หรือจะ Creed Brothers ว่ารอบเนี้ยคือมั่นใจมากๆนะฮะว่า LWO เนี่ยตัวนอนแน่นอน ปรากฏเอาเฮ้ย ไม่ใช่นะฮะ เป็น LWO ชนะนะครับ หลักๆคือ New Day เนี่ย คืออัดกันเละเทะแล้วเหลือ New Day 2 คน แล้วก็เหลือทางด้านของเจ้าวาคินวายของ LWO New Day เนี่ย จะใส่ไม้ตายแล้วปรากฏ ทางด้านของ ใครวะ วาคินวายเนี่ย แกดิ้นหลุดออกมาได้แล้วก็ผลักทำให้ ทางด้านของโคฟี่ ตกเชือกนะฮะเจ็บ แล้วทางด้านวาคินวายก็เลยรวบซาเวียวูดกด 1 2 3 ได้เป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งเลยนะฮะ ตามรูปนี้เลย นี่ ดีใจเลยดากอลีดีใจเลย โอ้โห อะไรอย่างงี้ โอ้สุดยอดนะก็ระหว่างแมตช์เนี่ยมีการตีกันด้วยนะ ระหว่างเอลแกรนเด้อเมริกาโน เวอร์ชันแปลกๆ กับดากอนลีนะฮะก็ ยังคงอยู่นะเอลแกรนเด้ยังอยู่นะ ยังอยู่นะฮะกับประมาณนี้ก็ผมก็แอบเซอร์ไพรส์นะแต่ว่า พอรู้ว่าเป็น LWO จะขึ้นไปชิงแชมป์กับ Judgment Day ชายเนี่ย ผมก็ เรียบร้อย รู้เรื่อง <laughs> น่าจะเสร็จเขาอีกนะฮะต่อมาระหว่างช่วงพักนะก็โยครับก็มาคุยกับทางด้านต้องอย่างนี้สเตฟานีวาแควร์เนี่ยมาคุยกับโยแล้วก็แบบแมตช์ของเราเนี่ยยังไม่รู้ผลเลยนะครับพี่ โยก็บอกว่าอ่ะใช่แล้วโยยังไม่รู้ผลเลย ดังนั้นก็เลยท้าทายกันแล้วก็เดี๋ยวจะเจอกันในวันนี้นะครับ ตัดกลับมาครับก็เป็นทางด้านของดอมฮะกำลังคุยกับอดัมเพียสดอมก็แบบไอ้จมยังไม่อยากจะตรวจร่างกายวันนี้เลยอดัมเพียสก็เฮ้ยไม่ได้นัดกันวันนี้ต้องตรวจวันนี้ดอมอย่างนั้นอย่างนี้คือดอมก็อิดออดอะไรเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งดอมก็หันไปชนกับภารโรงท่านหนึ่งท่านที่กำลังถูพื้นอยู่ปรากฏ ภารโรงบอกหายดียังครับนี่ภารโรง AJ Styles เป็นภารโรงด้วย โอ้โห เด็กรับรถไม่พอเป็นภารโรงด้วยฮาเลย ไอ้ดอมก็ไอ้เลิกยุ่งกับดอมได้แล้วเนี่ยอย่างวันนี้ top form ผมบอกเลย AJ top form นะฮะแล้วก็ตัดกลับมานะก็เป็น ระหว่างที่ถูพื้นอยู่เนี่ยก็ไปเจอกับแก๊งนิวเดย์ที่เพิ่งแบบกำลังเซ็งที่แบบโอ้แพ้ได้ยังไงวะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไปเจอกับเกรซันวอลเลอร์นะซึ่ง เกรซันวอลเลอร์ก็บอกว่า ล่าสุดออสตินเทียรี่ได้รับบาดเจ็บ เล่น bench press มากไปนะเจ็บอกฉีกอะไรแบบนี้ ก็เลยพอแล้วไม่อยากจะยุ่งอะไรกับตัวถ่วงแบบนั้นแล้ว เลยจะมาขออยู่ทีมเดียวกับนิวเดย์ อย่างนั้นจริงๆเลยจะมาอยู่ในนามของ Big G แทน Big E อันนี้ Big G G ก็มาจากเกรซันนะฮะก็ ไม่รู้จะเป็นไงต่อนะเดี๋ยวรอดูกันนะฮะแต่ว่าเขาพยายามปูให้ไอ้สามคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วนะฮะก็ ไม่รู้จะ พุ่งหรือร่วงลงเหวนะฮะต่อมาครับเจ๊หลินครับเบกกี้ลินครับก็ เรียกน้องนกกามาคุยครับหลักๆเลยเอาย่อๆเพราะวันนี้โอ้โหหลากหลายเรื่องราวมากเจ๊หลิน บอกว่าใน SummerSlam เราจะต้องเจอกันชิงแชมป์อินเตอร์หญิง ถ้าเจ๊ชนะ ยายนกกา เธอจะต้องไม่มายุ่งอะไรกับเข็มขัดนี้อีกนะฮะ พูดเพี้ยนเลยเธอจะต้องไม่ยุ่งอะไรกับเข็มขัดนี้อีก นะซึ่งน้องนกกาบอกได้ แต่มีข้อแม้เหมือนกัน กติกาในการเจอกันระหว่างเราสองคนจะต้องเป็น no count out และ no DQ นะฮะก็คือไม่มีจับนับ10แล้วก็ไม่มีกติกาแหละ no DQ ไม่มีจับแพ้ฟาว เจหลินก็บอกได้แต่ก่อนจะจากกันขอจับมือหน่อยแสดงถึง การต่อสู้กันแบบ ให้เกียรติ พอจะจับปุ๊บนะฮะเจหลินจะใส่ Manhandle แต่น้องนกการู้ทันเลยใส่แทนนะฮะ เจหลินก็เรียบร้อยบาดเจ็บไปตัดกลับมาครับก็เป็นน้องนกกาจะต้องปล้ำ tag team กับเบลลี่นี่ก็ตลกดีเพิ่งตีกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้เบลลี่บอกไม่เป็นไร อารมณ์ค้างตั้งแต่แมเนียไงก็เลยขอจับ <coughs> tag team ชิงแชมป์ tag team หญิงเจอกับ Judgment Day หญิง ปรากฏว่าปล้ำไปปล้ำมานะฮะ ดอมก็ออกมากับ Judgment Day หญิงด้วย แล้วดอมโดนลูกหลงครับดอมโดนลูกหลงโดนลาเควลทีบแล้วดอมบอกไอ้หาหมอหน่อยหมอ ดอมเจ็บอกสักพักหนึ่งหมอก็เดินมา ทำไมหมอผมยาววะ AJ Styles อีกแล้วครับแต่งตัวเป็นหมอโอ้โห เด็กรับรถ ภารโรงล่าสุดเป็นหมอแล้วไอ้ดอมเห็นบอกโอ๊ยมึงไปกันพอกูไม่อยู่แล้วอะไรกันดอมก็หนีออกไปนะฮะ อย่างฮาผมบอกเลยว่านี่ AJ โคตร top form อ่ะเอาจริง และสุดท้ายก็เป็นทางด้านของลาเควลนะจับเรือจ้างเบลลี่นะใส่ Tijuana Bomb ไปได้เรื่องของเรื่องก็คือเจหลินนะฮะออกมาเล่นงานน้องนกกาเนี่ย จนทำให้เรือจ้างเบลลี่จะ tag เอ้า ไปไหนอะนกกาหันกลับมาเลยโดนเล่นงานแล้วก็ ตามรูปนี้เลยโดนจับนับ3ไปนะหลังๆก็ เหลือจ้างจริงนะฮะแพ้รัวๆเลยนะฮะคู่ต่อมาครับเป็นแคเรนครอสนะครับ เจอกับทางด้านของแซมมี่เซนซึ่งยังคงเจ็บพุงอยู่ยังอุตส่าห์ฝืนกลับมานะแต่แล้วก็ ครอสนะฮะก็อาศัยลูกโกงนะให้เมียช่วยนะสกาเลตนะฮะ ส่งทั้งท่อแป๊บให้ เบนความสนใจกรรมการให้แล้วสุดท้ายก็ เอาท่อ ดึงขาแซมมี่เซนด้วยใช่สกาเลตดึงขาแซมมี่เซนได้สุดท้าย ไอ้ครอสก็เอาท่อแป๊บตีเข้าพุงแซมมี่เซนเนี่ยซึ่งผมงงนะว่า จมูกแคเรนครอสแตกยับเลยนะเนี่ยเลือดออก ผมก็ไม่รู้ผมก็งงๆว่ามึงไปโดนตอนไหนวะ <laughs> อะไรแบบนี้ นะฮะก็ตามนั้นเลยฮะแพ้ไปซึ่งแซมมี่เซนแพ้อีกแล้วนะแพ้ครอส อีกแล้วคือนั่นแหละ โมเมนตัมกำลังมานะครอสนะเขาก็เลยแหมให้ปล้ำโชว์แล้ว คนดูเชียร์ครอสนะวันนี้เชียร์เยอะด้วยนะแล้วเขาก็พยายามเล่าเรื่องให้ แซมมี่เซนเนี่ยเริ่มตกต่ำขึ้นตกต่ำขึ้นเพื่อจะ อาจจะ turn heel หรืออะไรกันเดี๋ยวก็ดูกันนะ จบตรงนี้เสร็จก็มาต่อที่นี่ครับ AJ ครับมาลุ้นหมอจริงๆแล้วนะรอบนี้ ว่าผลการตรวจร่างกายไอ้ดอมเป็นยังไงนะแต่ยังไม่ทันจะพูดอะไรเลยนะครับไอ้ดอมมาเล่นงาน AJ จากข้างหลังนะครับแล้วดอมก็บอกว่าผลการตรวจร่างกายของดอม ปกติ clean ผ่าน เจอกันที่ซัมเมอร์สแลมนะ ก็นั่นแหละครับ ใครๆก็รู้ว่ามึงปกติอยู่แล้วครับก็ลีลากันไปเองก็นั่นแหละแต่วันนี้ได้ฮาเลย AJ ฮากระจายผมบอกเลย นะแล้วก็มาที่คู่สเตฟานีวาแควร์นะเจอกับทางด้านของอีโยปรากฏจบแบบ DQ อีกแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเชลซีกรีนแล้วฮะแล้วก็แก๊ง Secret Hervis เนี่ย มันเล่นงานสเตฟานีที่รักนะฮะเพราะว่า เคืองกันมาอยู่อะไรแบบนี้เคืองกันมา แล้วก็ลุมเล่นงานไม่พอเจ๊เรืองมาอีกนะมาลุมเล่นงานทั้งสเตฟานีแล้วก็อีโยสุดท้ายเดือดร้อน มามี่นะฮะเรียริปลี่เลยออกมาช่วยแล้วเนี่ยก็จบด้วยภาพนี้ไล่ตะเพิดทั้ง4คนนั้นไปหมดเลยนะจบด้วยภาพ3สาวจาก3ทวีปนะครับอเมริกาใต้ออสเตรเลียแล้วก็ เอเชียนะฮะ มาต่อกันที่สุดท้ายนะฮะ segment สุดท้ายมหาเทพ comeback นะครับต้องเท้าความก่อนว่าก่อนหน้าเนี่ยพอลเฮแมนเนี่ยออกมาก่อนนะพร้อมกับบรอนสันพร้อมกับบรอนเบรเกอร์แล้วก็บรอนสันรีดนะฮะ มีเรื่องอยากจะประกาศแต่ยังไม่ทันได้ประกาศเลยท่านมาก่อนนะแล้ว พอลเฮแมนก็ร่ายเลยนะบอกว่าตอนนี้เซธโรลินเจ็บ นะ ซึ่งพอเซธเจ็บเนี่ยโอ้โหรู ผู้นำมันไม่อยู่รูโหว่มันเยอะก็เลย กลับมาไหมโรมันมาอยู่กับพี่นี่ <laughs> โอ้โหคิดได้ยังไงวะมาอยู่กับพี่นี่นะพี่มีนี่สองลูกสองคนนี้อย่างเก่งเลยนะ แล้วพี่ก็รักโรมันนะ กลับมาไหมรู้นายก็รู้ดีนะท่านก็รู้ดีไม่ใช่เหรอครับว่าแบบ รวมกันเราอยู่แยกกันหมู่เราตายหมด อยู่กับพี่นะอะไรเงี้ยโรมันบอกมึงจะบ้าเหรอนะฮะ โรมันก็เลยพูดเลยว่าเขาไม่ไว้ใจ ท่านไม่ไว้ใจทางด้านของ พอลเฮแมนนะฮะแล้วก็ บอกเลยว่าพอลเฮแมนคือตัวการทั้งหมด นะครับ แล้วพอพูดด่าพอลเฮแมนเนี่ยบอนเบรเกอร์ก็จะมาเอาเรื่องอะแหมเดินมาจะเอาเรื่อง ท่านก็เลยบอกว่า อย่าได้ไว้ใจพอลเฮแมนเดี๋ยวไม่นานจงดูเราไว้เราก็เคยไว้ใจมันและสุดท้ายมันก็หักหลังเราอีกไม่นานมันก็จะหักหลังเจ้าเช่นกัน นะครับแล้ว โรมันเรนก็พูดต่อนะฮะว่า เขาเนี่ย สร้าง Bloodline ขึ้นมา แต่คนที่ทำลาย Bloodline มันไม่ใช่เขาแต่เป็นพอลเฮแมนนะฮะพอลเฮแมนจะมาสร้างกลุ่มมวยปล้ำอะไรก็แล้วแต่พอลเฮแมนไม่สามารถสร้างครอบครัวได้ นะครับ สิ่งที่ พอลเฮแมนเป็นเนี่ยเป็นที่ปรึกษาแต่ไม่เคยจะช่วยที่จะช่วยท่านป้องกันแชมป์เลย อูโซเคยทำโซโลก็เคยทำ แซมมี่เซนก็เคยทำแต่พอลเฮแมนไม่เคยช่วยเหลืออะไรเขาในการป้องกันแชมป์ ยอมรับว่าแล้วที่สำคัญคือพอลเฮแมนเนี่ยคือคนนอกแต่ท่านเนี่ยรับพอลเฮแมนมาเป็นครอบครัวและดูสิ่งที่พอลเฮแมนทำกับท่าน นะครับท่านบอกแบบนี้นะจนสุดท้ายฮะ บอนเบรเกอร์เลยทนไม่ไหวบอกเฮ้ย รู้อะไรไหม มึงมันก็แค่ หมาตัวเก่า กูเนี่ยหมาตัวใหม่เก่งกว่าด้วยหนุ่มกว่าด้วย ดังนั้นแล้วนะเว้ย จงกลับไปทำในสิ่งที่มึงเก่งที่สุดซะ นั่นคือหนีไปให้ไกล นะ กูมั่นใจว่าพอให้แม่ไม่หักหลังกูหรอกเพราะกูเนี่ยมีค่าไม่เหมือนมึงนี่บอนเบรเกอร์เขาก็ทำขึงขังใส่อะไรแบบนี้ นะฮะตามรูปนี้เลยเนี่ยตามรูปนี้เลยทำขึงขังทำขึงขังนะฮะ ขึงขังใส่อะไรอย่างนี้จนสุดท้ายก็ ตีกันนั่นแหละครับแหมทนไม่ไหวตีฝีปากกันแล้วก็ใส่กันนะฮะแต่ว่า1-2ก็ไม่ไหวนะเพราะว่าช่วงนี้บอนเบรเกอร์เขา top form แล้ว รวมถึงท่านก็ ไม่ค่อยได้ปล้ำเท่าไหร่นะช่วงนี้โดน บอนเบรเกอร์ spear ไปแล้วเดี๋ยวพี่บิ๊กจะใส่สึนามิต่อปรากฏนี่ฮะ พี่ยีดมาครับโอ้โหเป็นไง พี่ยีดมาช่วยฮะเป็นไงฮะทรงเนี้ย ผมว่าใน SummerSlam เนี่ย น่าจะเป็น tag team แหละ ทีมไอ้ 2B เนี่ยเจอกับ มหาเทพแล้วก็พี่ยีดเราเนี่ย นะคิดว่าแบบนั้นนะฮะก็ประมาณนี้กับ ศึก Raw ในวันนี้ที่ต้องบอกว่ามีแต่มีมนะฮะมีมเยอะมากนะครับก็ประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามชม กันด้วยนะครับสวัสดีครับ